ฮิปโป Channel สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Toyota Rich นะครับ โชว์รูมใหญ่เยื้องวัดเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้จะพามาดูนี่เลย Corolla Cross สีแดงนะครับ คือเห็นแล้วมันเตะตาก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับว่า เฮ้ย สีมันสวยมากนะครับ เห็นแล้วแบบขอถ่ายหน่อยเลยแล้วกันนะครับ นี่อยากให้เพื่อนๆดูสี Corolla Cross ตอนนี้ก็เป็นรถที่กำลังนิยมเลยนะครับ ก็คือเป็นรถ เอาว่าเป็นรถครอบครัว แต่ว่าเป็น 5 ที่นั่งนะครับ ไม่เหมือนเวลอสเวลอสจะเป็น 7 ที่นั่ง แต่ตัวนี้เป็นรถอเนกประสงค์ที่เป็น 5 ที่นั่ง เบาะกว้างๆนั่งสบายๆนะครับ เป็นเครื่องยนต์1,800ไฮบริดด้วยนะครับ คันนี้เป็นรุ่นพรีเมียมนะครับ เป็น HEV Premium นะครับ Corolla Cross HEV Premium อยู่ราคาอยู่ที่ 1,089,000 บาทนะครับ คือสีแดงเนี่ย มันเตะตาผมจริงๆ อันนี้ผมเดินมาดูที่โชว์รูมนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับคันนู้นครอสคันนู้นจะเป็นสีขาว เดินเข้ามาปั๊บนี่ คือสีเด่นออกมาคนเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันใกล้ๆนะครับ ด้วยความว่าเป็นรุ่นไฮบริดนะครับ หรือ HEV นะครับ เขาก็จะมีสีที่บ่งบอกอยู่ที่ตรงนี้ครับโลโก้นะครับ ก็จะมีเป็นสีฟ้าๆนะครับ ตัวเนี้ยมันคือความแตกต่าง ถ้าเกิดเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ก็จะเป็นตัว Premium Safety นะครับ ตัวนั้นก็จะมีเป็นโลโก้เป็นแก้วๆ เพราะว่าเขาจะมีตัวระบบเตือนก่อนการชนนะครับ แล้วก็มีพวกมีกล้องข้างบนตรงโน้นนะครับ เอาไว้ตรวจจับวัตถุนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะไม่มีนะครับ แล้วก็นี่ครับ เส้นตรงนี้ก็จะเป็นสีฟ้าๆนี่ครับ เห็นไหมฮะนี่ชุดไฟหน้าสวยงามนะครับ ไฟตัดหมอกซ่อนอยู่ข้างล่าง พาไปดูรอบๆกันนะครับ ดูล้อหน่อย ล้อตัวนี้ให้เป็นขนาด 225 นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ความสูงที่ 50 นะครับ แล้วก็ขอบล้อที่ขอบ 18 ล้อแม็กก็มีการปัดนะครับ ปัดเงา แล้วก็โทนข้างในก็จะเป็นสีเทาๆนะครับ ดูมีความพรีเมียมนะครับ ตามชื่อเขาดีนะครับ แล้วก็ล้อก็เป็นล้อขนาดใหญ่นะครับ ขอบ 18 มาเลยเห็นไหมฮะสีแดง แล้วก็สัญลักษณ์คำว่าไฮบริดก็อยู่ตรงนี้ด้วย สีแดงของเขาเนี่ยเป็นสีแบบ ไม่ได้เป็นสีโทนสดๆ ไปซะทีเดียวนะครับ ก็มีความสดอยู่ แต่ว่าแต่ตัวเนื้อสีก็จะมีความแบบ metallic metallic เงาๆหน่อยนะครับ สวยๆ กล้องผมจับโฟกัสได้ไหมเอ่ยเนี่ย เดี๋ยวไปต่อนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวมุมกระจกนะครับ ตรงนี้มีเส้นโครเมียมให้ทั้งเส้นเลยนะครับ ตรงตัวคิ้วนะครับ นี่ยาวมาถึงนี่เลยนะครับ มีสัญลักษณ์คำว่า Corolla Cross ซ่อนอยู่ด้วยนะนี่ข้างบนก็จะเป็นครีบฉลามนะครับ ตัว body เนี่ยเขาจะมีขอบเส้นอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ให้ดูว่ามันเป็นรถ crossover นะครับ ลุยๆก็ได้นี่เห็นไหมฮะ มีขอบดำๆนะครับโดยชิ้นเนี้ยก็จะเป็นขอบจนถึงประตูเลยนะครับ เห็นไหมฮะถ้าเกิดเปิดประตูมาก็แยกกัน นี่ ก็เป็นดีไซน์ของเขานะครับ ทั้งคัน เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกัน นี่สัญลักษณ์ Corolla Cross นะครับ แล้วก็มีไฮบริดมุมขวาล่างนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นตัดสีดำแล้วก็มีชิ้นสีแดงอีกชิ้นหนึ่งนี่ครับ สวยงาม มีไฟเบรกตรงที่3นะครับ ตรงนี้เป็นที่ฉีดน้ำนะครับ แล้วคันนี้ก็นี่จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ด้วยอย่างนี้รถตัวนี้มีทุกคันนะครับสำหรับรถใหม่ช่วงนี้เป็น Anniversary 60 ปีของทาง Toyota นะครับ ฝาท้ายเมื่อเปิดออกมานะครับ กว้างนะคือเก็บของได้เยอะนะครับ ตรงนี้เป็นตัวแผ่นปิดสัมภาระนี่นะครับ ก็ดึงออกมาเลย ให้เข้าล็อกนี่แล้วก็วาง ก็เวลาปิดฝาท้ายก็จะไม่เห็นนะครับ ว่าข้างหลังเนี่ยมีคนสัมภาระอะไรบ้างนะครับ เอาออกก็ง่ายนะครับตัวนี้ ก็เป็นคานอยู่นะครับแค่ดึงสลักเข้ามาก็หลุดออกมาแล้วนะครับเป็นสเลดเป็นอลูมิเนียมนะครับเบาๆเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวปูพื้นนะครับ ที่แถมมีมาให้จากโรงงานเลยนะฮะ นี่เป็นยางเข้ารูปสวยงาม แล้วก็ด้านท้ายเดี๋ยวมาดูกันหน่อย อันนี้เขาจะมีเว้าไว้ให้นะครับเอามือล้วงเปิดง่ายๆเลย เปิดมาปุ๊บนี่เจอชุด ปะยางฉุกเฉินนะครับเป็นปั๊มลมให้เป็นกาวให้มีแม่แรงให้นะครับ โอเคส่วนตรงนี้ ตัวที่เป็นตะขอเมื่อกี้ที่เอาไว้เกี่ยวตัวปิดสัมภาระจริงๆเขาจะมีซ่อนอยู่เพราะแม็กนะครับ2 กิโล ตรงเนี้ย เอาไว้เกี่ยวของได้ จริงตัวที่ปิดเมื่อกี้มันจะยาวมาอีกหน่อยนะครับนี่เห็นไหมอยู่ตรงนี้นะ แต่เนี้ยจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ เอาไว้ห้อยถุงแกงได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีห่วงมัดของอยู่เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห่วงไว้สี่มุมเลยนะครับนี่ เอาไว้มัดของได้นะครับ เดี๋ยวปิดก่อน นี่ สีแดงสวยๆเลย พอเจอแดดเขายิ่งสว่างขึ้นนะครับอย่างมุมนี้เห็นไหมครับอันนี้แดดกระทบ เห็นไหมอยากให้เพื่อนๆเห็นกันอ่ะนี่ครับมันมีประกายนะครับ นี่มันไม่ได้เป็นแบบสีแดงด้านๆนะครับ เขามีความเหมือนเขาเรียกลูไซต์หรืออะไรสักอย่างอยู่นะครับ ถ้าโดนแดดอ่ะ มันจะสว่างขึ้นมาก เดี๋ยวดูด้านท้ายกันนะครับ นี่ด้านท้ายกว้างนะ แล้วก็มีตำแหน่งนี่ครับ วางขวด เห็นไหมครับอันนี้เขียนวางขวดนะ วางขวดนะครับไม่แนะนำให้วางแก้วน้ำนะครับแนะนำให้วางขวด เพราะว่า วางแก้วน้ำจริงๆก็วางได้นะแต่มันมีโอกาสที่มันจะหกนะครับ เขาเลยแนะนำให้วางขวด มีเบาะข้างในนะครับ ก็เป็นเบาะหนังสวยๆนะครับ มีคำอธิบายเตือนอยู่นะครับ อ่านคู่มือได้นะครับก็คือ เป็นพนัก แล้วก็อันนี้เป็นจุด คาซีทนะครับ เป็นตัวสมอเป็น ISOFIX นะครับไว้ยึดคาซีทนะครับ ข้างหลังอยากให้ดูนิดนึง มีช่องแอร์นะครับแล้วก็ข้างล่างนี่เป็น ช่อง USB 2 ช่องนะครับ 2.1 แอมป์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูวิธีพับเบาะผมชอบมากเลยรุ่นนี้ พับเบาะเนี่ย ก็จะเป็น เปิดออกมาโน้มลงมาเลยครับ ง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ อันนี้เอาไว้ พับเบาะลงนะครับ กรณีที่เราต้องการจะ ขนของที่มันยาวขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมทำให้พื้นที่สัมภาระข้างหลังเนี่ยเยอะขึ้น ส่วนก้านตรงนี้ก็เอาออกก็จะโล่งแล้วนะครับ มาดูด้านหน้ากันต่อ ตัวนี้ก็จะเป็น Smart Entry นะครับ สังเกตว่าจะมีขีดขีดอยู่นี้นะครับสองขีด นี่คือสัญลักษณ์ที่บอกว่าถ้าเกิดเรามีกุญแจนะครับ เป็นตัว Smart Key ก็แค่เอามือแตะ หรือเปิดเลยก็ได้ครับ สวมเปิดปุ๊บเขาก็จะปลดล็อกให้ทันทีนะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะมีนี่ครับ เห็นโลโก้ไหมเอ่ย นี่คือ Blind Spot นะครับ BSM นะครับ ก็คือเตือนจุดอับสายตานะครับ ความปลอดภัยคันนี้ก็ถือว่า มีมาให้ครบแล้วนะครับ ดีไซน์ นะครับ ให้เบาะไฟฟ้า ภายในนะครับ พวงมาลัยก็หุ้มหนังมานะพวงมาลัยตัวนี้หุ้มหนังที่แบบว่าเป็นหนังนุ่มนะครับ feel เนี้ย อารมณ์เหมือนแคมรี่ เหมือนเลย นะครับจากที่ไปจับมา แล้วก็ มี multifunction ครบ นะครับ หน้าจอขนาดใหญ่เห็นไหม จอตรงกลางนะครับ ก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะครับ Air Auto มีช่องไฟ Ambient ด้วยนะครับ เอาไว้วางของได้ มี EV Mode นะครับ ปิด VSC นะครับ แล้วก็เลือก Drive Mode ได้นะครับ Sport หรือ Eco อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นเลือกโหมดการขับขี่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เกียร์นะครับ สวยงาม มีวางแก้วน้ำในสองตำแหน่งนะครับ แล้วก็มีเก๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นปล่อยไฟได้ด้วยนะครับ ซ่อนอยู่ แล้วก็ตรงนี้เบาะนุ่มนะครับ เบาะนุ่ม ภายในนะครับ โทนสีจะเป็นสีดำๆเลยนะครับ ก็คือ มันตัดแดงดำอ่ะ มันสวยมากเลยนะครับ นี่ตัดดำๆไปเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอันนี้เอาไว้ปรับไฟหน้านะครับกรณีที่ เราสามารถ ขนของเนาะขนของเยอะๆแล้วไฟหน้ามันเชิดขึ้นนะครับ เราก็สามารถ เลื่อนให้ไฟหน้ามันกดต่ำลงนะครับ เพื่อไม่ให้ไปสวนกับ คันข้างหน้าได้ ถ้าเกิดเมื่อไหร่เขาเริ่ม กระพริบไฟสูงใส่เราบ่อยๆเข้าก็อันนี้ครับแสดงว่าเราขนของมาเยอะ หรือมีคนนั่งเยอะแล้วไฟหน้ามันแยงนะครับ เราสามารถ ปรับหลบได้ อันนี้ก็เปิดฝาท้ายนะครับ จากคนขับ ช่องแอร์ดีไซน์นี่ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Corolla Cross สีแดงวันนี้พามาดู คือมันเด่นที่สีแดงนะครับ ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆดูกัน ชอบนะสีนี้ เพราะปกติผมเป็นคนชอบสีแดงอยู่แล้วนะครับ รถทุกคันก็ส่วนมากจะเป็นแดงหมดเลยนะครับที่บ้าน โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ถ้าเกิด เพื่อนๆคนไหน อยากมาดูรถก็มาดูได้ที่โตโยต้าจังหวัดเชียงใหม่นะครับโตโยต้าริสนะครับ โลโก้จะเป็นรูปช้างนะ ตรงวัดเจ็ดยอดนะครับ ถ้ามาจากเชียงใหม่มาจากเส้นซุปเปอร์นะครับ จะเข้านิมมาน จะเป็นโชว์รูมแก้วอย่างนี้เลย ใหญ่อย่างนี้เลยนะครับนี่ อันนี้ชั้นหนึ่งนะครับเขามี3ชั้นนะครับ อยู่ซ้ายมือเลย ถนนเส้นนี้ตรงไปก็จะเป็นนิมมานเหมินนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นดอยสุเทพนะครับ คือเข้ามาง่ายๆเลยที่นี่นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยว จะพามาดูรถสวยๆกันใหม่อีกครั้งในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ